พอเราฆ่าเขาเสร็จเนี่ยเขาจะฆ่าเราคืนไหมนี่ไงเห็นไหมเขาฆ่าเราคืนจริงด้วยอะโธ โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับMaTun MCS อีกแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมาทดสอบสังคมในเกม RoGhoul กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับใครผมขอบอกเสนอแนะหรือว่า เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการทดสอบสังคมกันนะครับผมจะมีให้มาเลือก2 choice หรือว่า2ตัวเลือกนั่นเองนะครับผมก็จะทำ2ตัวเลือกนี้เลยละกันนะครับผมตัวเลือกที่1ก็คือการที่เราเดินไปแล้วก็เดินอยู่เฉยๆแบบไม่เปิดหางนะฮะเราจะดูก่อนว่าจะมีคนมาโจมตีเราหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ตัวเลือกที่2ก็คือเราเดินไปแล้วเราลองใช้หางแล้วก็จิ้มคนนะฮะ ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับผมสำหรับใครที่ดราม่ามาเนี่ยคือผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละนะครับผมก็คือถ้าถามว่าทดสอบสังคมเนี่ยคือมันมีหลายแบบนะฮะทั้งเราไปฆ่าคนอื่นบ้างแบบทดสอบไงคือเข้าใจกันใช่ไหมคนที่โตๆน่าจะรู้กันนะครับคำว่าทดสอบสังคมนะฮะ คือเด็กๆน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็มาดราม่าใส่ผมเงี้ย <laughs> นะครับผมอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ใส่หน้ากากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราลองเดินแบบธรรมดานะครับผมแบบ new player เนาะนะครับว่าจะมีคนมาโจมตีเราหรือเปล่าเนาะนะครับเราจะมาสังเกตกันนะครับผมสังเกตกัน OWL ครับตอนนี้ไม่สนครับผมเอาแล้วทดสอบสังคมได้1แล้วครับผมเมื่อกี้ OWL ล่อไอ้คนที่มันฟาร์มอยู่เมื่อกี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินมาปกตินะครับเหลืองไอเหลืองไอเหลือง ไอเหลืองไม่ตีฮะไอเหลืองเหลืองครับเหลืองเอ้า ผมเหลืองไม่ตีครับ what โอ้โหคนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะปฏิกิริยา OWL ไม่ตีไม่ตีโอ้ชิตไม่มีใครตี <laughs> โอเคเมื่อไม่มีใครตีเราก็เปิดหางตีครับผม จิ้มจิ้มจิ้ม นี่โอเคครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมเวลาเราฆ่าคนอื่นเนี่ยเขาก็จะฆ่าเราตามนะฮะก็ตายคู่นะครับผมโอเคทดสอบสังคมไปก็ภารกิจยังไม่เสร็จนะครับก็ถามว่าเสร็จไหมก็เสร็จแล้วนะแต่ผมคิดว่าน่าจะทำในหลายกลุ่มดีกว่าเนอะนะครับพอเราฆ่าเขาเสร็จเนี่ยเขาจะฆ่าเราคืนไหมนี่ไงเห็นไหมเขาฆ่าเราคืนจริงด้วยอะโธ ไหมทดสอบสังคมไหมล่ะ <laughs> โอเคครับแล้วทีนี้เราก็จะมาแบบ สมมติเราเป็นเด็กหัวเกรียนนะฮะก็แบบเฮ้ยเฮ้ยฉันโมโหอ่ะฉันโมโหฉันต้องเอาคืนให้ได้นี่ไงเอาคืน <laughs> โดนลุมซะงั้นนะครับโอเคเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนห้องกันนะฮะรู้สึกว่าห้องนี้เถื่อนมากนะครับผม หน่อยแน่บังอาจฆ่าฉัน
ฉันจะฆ่าให้ได้เลย
อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะโอ้ shit shit เชิดเชิดเชิดจ๋า ขอทีนึงทีนึงไม่เสียหายพี่ ใครเขาบอกไว้ไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ ทีนึงไม่เสียหายโอเคผมก็ โอเคก็ยังไม่ตายโอ้ผมก็เห็นคนอื่น หนึ่งทีครับผมหนึ่งทีครับต่อมา OWL นะครับผมสีน้ำเงินสีน้ำเงินยังไงยังไงเอาไง ขอทีนึงไม่เสียหายครับ ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคปะก็ทดสอบสังคมแมตช์นี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันแมตช์หน้ากันดีกว่าเนาะนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ ที่2แล้วนะครับผมเข้ามาเนี่ยก็มีคนกด follow ผมอยู่นะครับผมเขียนว่า MCMSTH นะครับผมทำไมมันคุ้นๆอย่างวะ มันไม่คุ้นหรอกมั้ง MCMS MCS ไม่เป็นไรผมไม่คิดมาก <laughs> นะครับผมโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทดสอบสังคมแมตช์นี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับผมเราจะเดินแบบ newbie นะครับผมเดินแบบผู้เล่นใหม่เนาะนะครับผมเหลืองจ๋าและปีดและบิดโอ้โหและบิดไม่อ้าว อ้าว what the fuck โอ้จ๋าและปีดและบิดโอ้โหและบิดไม่อ้าว ทำไม <laughs> หายต่อหน้าเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ข้างหน้าใครเอ่ยไม่รู้นะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาอุ้ยตกใจนะนึกว่าฆ่าเรานะครับ ถือว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่แบบพันธมิตรดีอยู่นะครับผมโอ้โหเอ้าเคนเคเคนเคไม่ตีผมครับเคนเคโอ้ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ ใจดีมากเนาะนะครับผมแต่ถ้าไปเปรียบแบบบางคนนี่แบบเห็นเดินมาอย่างนี้ซัดแม่งซัดแม่ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับมาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราจะใช้ตัวเลือกที่2กันนะครับผมก็คือเราเดินไปแล้วก็เปิดหางโจมตีเขานะครับ ไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เปิดหางแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปแล้วก็ตีหนึ่งครั้งนะฮะเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่านะครับผม ไปหนึ่งทีครับ ต่อไปหัวไก่ครับผมหนึ่งทีครับถ้าคนที่ผมโดนผมฆ่าเนี่ยแล้วมาดูคลิปนี้ผมต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับผมถือว่าเรามาเป็นทดสอบด้วยกันนะครับผมขำๆมาฮาไปนะครับ <laughs> ไปโจมตีครับ ไปเราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะมีใครมาตีเราหรือเปล่านะนี่คือเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งเนาะนะครับผมโอเคผมโดนครับผมโดนครับ อย่าเพิ่ง FC อย่าเพิ่ง FC ปิดแชทก่อนนะฮะ โอเคโอเคสมมติผมเป็นเด็กหัวเกรียนภาค2กันนะครับผมหน่อยแน่เราต้องฆ่าเขาให้ได้เราต้องฆ่าเขาให้ได้เราเป็นเด็กหัวเกรียนฮะเราต้องเปิดคนก่อนครับผมเปิดก่อนได้เปรียบพอผมสอนไว้ครับผมไปไป โอ้โหครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้ตุ้ม โอเคครับผมตายหมดแล้วนะครับโอเคครับถอยครับผมสเต็ปเด็กเกรียนฮะถอยครับถอยถอยครับผมฆ่าได้แล้วถอยครับฆ่าได้แล้วหนีนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราเข้าจะตายหลบก่อนเนาะนะครับเป็นไงเพื่อนๆทดสอบสังคมวันนี้ ผมคิดว่าทีเด็ดเลยแหละนะครับผม ได้ทั้งการแบบทดสอบว่าถ้าเราไปตีเขาเนี่ยเขาจะตีเรากลับหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็ต้องตีกลับแล้วเนาะเพราะว่าเกมนี้เป็นส่วนใหญ่มันคือไม่ใช่ส่วนใหญ่แหละคือเกมเนี้ยเขาทำมาเพื่อให้สู้กันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือเกมมันคงไม่มีแบบกฎแบบว่าฆ่าคนที่มีเลเวลน้อยกว่าโดนแบน3 วันเงี้ย <laughs> คือมันไม่มีนะครับผมแล้วก็ทดสอบรูปแบบ2เนี่ยก็จะเป็นแบบเราเดินไปแบบธรรมดาเนาะนะครับผมว่าจะมีใครตีเราหรือเปล่าเนาะสำหรับที่ผมทำมาเนี่ยก็คือ2แมตช์นะครับผมก็ไม่มีใครเดินมาตีเราเลยเนาะนะครับผมถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีนะครับผมก็เวลาเราเจอใครเนี่ยก็สามารถทักทายกันได้เนาะนะครับผมเดินไปใกล้ๆแล้วเราก็พิมพ์คำว่า Hi นะครับผมอ้าวพิมพ์ไม่ไป Hi นะครับผมเป็นพันธมิตรที่ดีในเกมนะครับและเขาก็จะตอบเราเองแหละนะครับผมใช่ไหมเขาจะตอบเราหรือเปล่านี่ไงครับผมเขาตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นพันธมิตร เพื่อนพี่น้องผองเพื่อนต่างๆในเกมนี้นะครับผมโอเคครับเพื่อนๆได้คลิปนี้ใครชื่นชอบหรือชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันเนาะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาทดสอบสังคมแบบEP ที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะน่าจะ EP ที่3ใช่ไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำต่อนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับคลิปนี้ขอสัก500ไลค์ละกันเนาะนะครับผม <laughs> ไม่ขอมานะฮะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าคลิปนี้มีผิด พลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับพูดขัดข้องหรือคำหยาบคายหรือว่าเนื้อหาต่างๆไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมก็อาจจะผมโดนแล้วครับนี่ไงอย่าเพิ่งทดสอบสังคมอะ <laughs> คือเราโดนแล้วครับ โอเคครับเพื่อนสำหรับวันนี้ MaTun ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ